สวัสดีค่ะพี่น้องแม่มอสจิน่าหนึ่งบักอื้อได้เหมือนพี่น้องหนึ่งบักอื้อ แต่ปอกไม่ได้ให้เบิ่งพี่น้องสิหนึ่งบักอื้อใส่มะพร้าวกิน <laughs> คืออยากพี่น้องมืออันลูกสาวมาเห็นข้าวหนึ่งกินคือแซ่บใส่มะพร้าวเลยว่าก็สิหนึ่งได้ปอกเลย หมอห่อนแต่ก็เอาลงเลย หนึ่งมักอื้อคือฟักทองพี่น้อง บ้านแม่มอนเนี่ยเอิ้นบักอื้อพี่น้องเมืองไทยเขาเอิ้นนั่นน่ะฟักทองอ่ะเนาะเอิ้นมันคือกันโอ้ยบ่เห็นหัวเห็นหัวเห็นแต่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง แต่หัวครึ่งหนึ่ง เด็กมะพร้าวคนน้อยนิดหน่อยเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วก็จะมาหนึ่งแล้วแล้วพี่น้องก็สิขูดใส่น้ำตาลใส่หยังก็กินนี่แหละพี่น้องแซ่บดี หนึ่งบ่เหิงดอกบักอื้อมันชุบไว้ไว้อันบักอื้ออันอาม่าแต่บ้านนั่นลูกเคยพี่น้องแม่ของเพิ่นฝากมาให้ สิขูดมะพร้าวโลอัน สิขูดมะพร้าวโลบักอื้อก่อน ไปสวนมาพี่น้องไว้แล้วก็เลยอัน คืออยาก หนึ่งอื้อก็เลยหนึ่งมาอื้อ ฟักทองหนึ่งฟักทองเนาะพี่น้อง นี่ฟักทองนี่แม่ขูดใช่นี่แหละกันนะ คือทางเข้าห้องเลยค่ะ เพื่อขูดนี่แหละแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่มะพร้าวพี่น้อง ขูดอันระว่างใส่อันเคียง บ้านนี่กินคือแซ่บไปเลยอันนี้เฮ็ดหนึ่งอีกสักโลหนึ่งพี่น้อง อุ้ยมืดเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อนยังไม่ได้เปิดไฟซะนี่ เละเลยเละเลย เละแล้วค่ะเดี๋ยวสิตักใส่มะพร้าวพี่น้องนี่ สิคุกใส่ไปนี่ก็เอาน้ำตาลใส่ ว้ายฮ้อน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 นี่ดิพี่น้องเอ้ย เลย ว้ายนึ่งฟักทองเสร็จแล้วพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ นึ่งฟักทองกิน มันโกงข้าวอ่อนอ่อนกำลังกินมามาเอามากินหนึ่ง ไม่มีช้อนเลยเหรอ มีช้อนด้วยกันนะ ไปเอามาสิ
ได้ไปช้อน
มันมาก เออ มะพร้าวแปะเครื่องมือให้เรา เออ หนึ่งมื้อแล้วก็ไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ยมันเป็นผมยังเปียกเนาะ ยังไม่ได้มัดผม น้อย มาพี่น้องกินฟักทองนำกัน มาแต่สวนพี่น้องคนหนึ่งมื้อ พามื้อได้กันหนึ่ง หนึ่งแล้วไปอาบน้ำมาพอดีเตรียมเสื้อผ้ามานั่งกิน ฮอด มันทั้งนอนฮอดฮอด มันคือมื้อเอาประมาณไหม เดี๋ยวฟักทอง มื้อนี้มันฟักทอง มันจะบอกผ้าไม่นอกเลยกู ดีป่ะอื้อเห็ดหน่อยนึง มึงได้กับคือผู้เบิด มะพร้าวก็ เขาเออมะพร้าวสีซ่าเนาะมะพร้าวเกแล้วกินบ่ได้นะกินแต่เจ็บกระเพาะพี่น้องกินมะพร้าวเกอะไรกัน อันนี้มะพร้าวอ่อน เออเปลือกมันดำๆหน่อยนึง เปลือกดำหน่อยนึงพอดี สำนังหมูแล้วยำพุดพุด ผมมันเปียก ไปสวนก็บ่ได้ลงคลิปลงหยังอ่ะพี่น้องเอ้ย ไปที่สวนลงแต่คลิปสวนคลิปสวนย่านพี่ย่านน้องเบื่อพี่น้องเนาะ ย่านเปื่อยไม่กล้าเอาลงไม่มอนกับเกง <laughs> เกงอกเกงใจคนที่ว่าเขามาเบิ่ง เขามาเบิ่งโอ้ยยำได้ลงแต่สวนแต่อีตนเรา <laughs> มันเลยไปใส่พี่น้อง จับกุ้งวังหนึ่งนี่อันวางอาทิตย์ที่แล้วนี่ฝนตกฝนตกเขาบ่ได้ถือกล้องไปเดี๋ยวบ่ได้ถ่ายอีก มันจะญาตาเพิ่นน่ะเพิ่นถ่ายพี่น้องเพิ่นถ่ายอยู่ในอัน มันลงคัดกุ้งนะ ไอ้ม่อนก็ไปเบิ่งกุ้งอยู่บ่อเพิ่นไปเนาะ ถ้าจะไปเผากุ้งอยู่บ่อบ่ได้เบิ่งเนาะ ก็เลยบ่ได้มาถ่ายเนาะ ไปสวน มันคือสิเบิดไปมาแล้วอันคือสิเบิดไปใช้อีก บ่ได้ไปใช้บัดนี้ สินั่งเบิ่งโทรศัพท์ได้บัดนี้ <laughs> ผู้ใดในลงคลิปเพื่อน นั่นเพื่อนเฮาอยู่อันลงใน YouTube มันมีไผแน่ไผแน่ก็สิกดเข้าไปอันแต่เบิ่งสิไปกดไลค์ให้เขาไว้ได้บัดนี้ มันสิตัดหญ้าก็คือตัดหญ้ากับเพพี่น้อง สิเอาไปจันอยู่ให้ไปเบิ่ง อื่น ตัดแล้วมันดับติดเวลาเขาเล็งเลยใบพัดมันทำบุพัด เท่านั้นเองดอก คืออยู่บ้านแม่ม่อนเป็นไปปลูกอยู่ไห่เนี่ยพี่น้องอาม่า หนึ่งในแข้งขุดๆเลย อันนี้หนึ่งมันเป็นเนื้อนิ่มเนาะ เนื้อมันนิ่มๆนี่ก่อนเลย ยัน อยู่บ้านแม่ม่อนนั่นอยู่ทางมันเซ่เนาะ อยู่ชวนเวลาเขาหนึ่งนะมันชิ้นเนื้อมันชิ้นแหน่นตัดอยู่อันนี้เป็นหนึ่งอะไรเนื้อมันเป็นเปียกๆน้ำอยู่ข้างในแต่มันอยู่นี่พี่น้อง เบิ่งเพื่อนพี่น้องเลย ป้าลิมอนนี่ถ้ามันเป็นอันเป็นตอนแบบนี้นะ มันเอาบวงพลจิกเขา ที่เขาแห้งเลยจึงสดมันเหนียว อันนี้มันค่ะมันบนมันบ่ค่อยเหนียว โอ้ยนะคะมันเหนียว มันเนื้อข้างในมันเป็นแบบนิ่มๆเป็นน้ำ ไปค่ายน้ำมันแฉะๆอะไร เอา แม่ของลูกเคยฝากมาให้ท่านเป็นเพื่อนมาเบิ่งคลิปโอ้ยทั้งกินทั้งจมเนาะว่าเอาให้แล้วปฏิวัติซะนะ <laughs> ไปสวนกะปลูก บ่ค่อยเป็นหมากไปสวนตัวเองบ่แม่นสวนเขาแก่ แม่ม่อนเอาไปปลูกให้ลูกน้องเขาแก่ปลูก มันเป็นหน่วยประมาณนี้แหละมันก็หล่นพี่น้องหน่วยประมาณนี้มันก็หล่นไอ้เบิ่งก็ลูกเคยไปจังกับพุ่น5 กิโล4 กิโลน้องเข้า สวนบ่อนเขาแก่แมงมั่งประมาณนี้แหละประมาณโลกว่า ลูกน้อย อันนี้ป้าใหญ่ได้ใหญ่ดี โล10 บาท <laughs> ถ้าให้แล้วโล10 บาท15 บาทนักบขาย เอาโบนักไปแจกพี่น้องสักหน่อย หน่วยไหมคะหน่วยที่30 40หน่วยหนึ่ง เออหน่วยเนี่ยไม่ลืม จานมันเกือบเบิดคนเดียว เกือบเบิดคนเดียวกินอิ่มแบบ สำหรับคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้กันเด้อพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนน้องก้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย